ผมลุยกันต่อ เป็นไงสูตรผม ไหลยาวเลยปะ ยาวเลยปะ สูตรนี้ยาวเลยปะ ยาวเลยปะ สามหมื่นเอ้ยหมื่นสาม เอาเลยครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกมดินน้ำลมไฟนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไง นะผมตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็จะมี ไฟนะครับผมตามมาด้วยน้ำแล้วผมแล้วก็ตามมาด้วยลม นะฮะแล้วก็ตามมาด้วยของจิปาถะนะครับผมสัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆเป็นไฟเป็นน้ำเป็นลมนะอ่ามา อันนี้คือตัวคูณ นะผมว่าถ้าได้น้ำก็จะคูณน้ำผมได้ลมก็จะคูณลมได้ไฟก็คูณไฟ scatter สี่ตัว ไป ไป มาทุนหนึ่งร้อย bet สิบแปดไปก่อนนะครับผม เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆกันไปก่อนแล้วคูณสองเข้าไปเบาๆครับผมแล้วคูณสองเข้าไปอีกทีนึงครับผมแล้วมีคูณสองคูณสามคูณสี่แล้วคูณสิบสองหมดแล้วหกหก แล้วไหลยาวๆอย่างนี้แล้วคูณยี่สิบสี่แล้วครับผมแล้วยังไงอะแล้วยังไงอะแล้วไงต่อไม่ไหลเลย นะครับผมนึกว่าจะไหลต่อไปครับผมเทอร์โบกันไปเลย อืมไม่มาเลย เออ เออไหลกันไปก่อน เออไหลกันไปก่อนแล้วไฟมาอีกแล้วคูณยี่สิบสี่อืมแล้วไฟมาอีกวะ อืมถือว่าดีอยู่ถือว่าอยู่ดีถือว่ามามางามดีนะมางามดี มาดีงามดีไม่ใช่มางามดีไปครับผม โอ้แล้ววายลงมาพอดี กำลังต้องการเลยวายมาพอดี นะครับผมสูตรนี้เหมือนเดิมครับผมกดที่วายครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมอ่าสิบทีนะ ตาม step รอรอดูกันเลยครับผม มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมเข้าสูตรแล้วไฟต้องออกไฟออกมาอย่างนี้แล้วคูณแปดอืมเก้าพันหก เป็นไงอะสูตรนี้ เป็นไงอะสูตรนี้ แล้วมาไหลยาวๆมาไหลอย่างนี้ มาไหลอย่างนี้ มาไหลอย่างนี้ แล้วคุณยี่สิบสี่แล้วสามพันหกเป็นไงล่ะสูตร มากับสูตรนี้บอกเลยไม่พลาดนะผมไม่พลาดจริงๆ เอาดิไหลกันไปดิ ไหลกันไปดิ เออ เออ ไอ้คูณยี่สิบเจ็ดแล้วแล้วแปดพันเออเอาดิเอาดิ เอาสิเอาสิ เอาสิ ของเท่ไหมล่ะของเท่ไหมล่ะ มันก็ต้องของเท่แล้วแหละ มันก็ต้องของเท่แล้วไปครับผมลุยกันต่อ เป็นไงสูตรผม ไหลยาวเลยปะ ยาวเลยปะ สูตรนี้ยาวเลยปะ ยาวเลยปะหมื่นสามหมื่นเอ้ยหมื่นสาม โอ้โหบอกแล้วสูตรนี้ของจริง นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด subscribe แล้วครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ See you goodbye นะครับผมสำหรับสูตรใหม่ๆที่ผมเอามาบอกทุกคนนะครับผม ไว้เจอกันครับผม